ไปไปเรียกพี่เติ้ลแกมาไป เตรียมของเสร็จแล้วเนี่ย พี่เติ้ลพี่ พี่เติ้ลครับ เตรียมของเสร็จแล้วพี่ถ่ายขี้คุยกันก่อนพี่ พี่เติ้ล พี่เติ้ลอยู่ไหนวะ พี่เติ้ลอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
พี่เติ้ลครับ เอ้าห้องน้ำไม่มีด้วย พี่เติ้ล พี่เติ้ลครับ ถ่ายขี้คุยกันพี่ เตรียมของเสร็จแล้ว พี่เติ้ล พี่เติ้ลอยู่ไหนเนี่ย ลองเปิดห้องน้ำดิ พี่เติ้ลครับ พี่เติ้ล อ้าว พี่เติ้ลไม่ได้อยู่นี่หว่า พี่เติ้ล
วิข่าวมันมาแล้วนะ
โดนงูจับไปกินปะเนี่ย
อยู่ของนู้นหรือเปล่านะ
ไม่มีว่ะ สายแล้วพี่เติ้ล พี่เติ้ลอยู่ไหนเนี่ย พี่เติ้ล หรือว่าอยู่ที่ห้องวะ
ลองไปดูดิ
พี่เติ้ลพี่
เฮ้ย เสียงแอร์เปิดอยู่นะ
เออเสียงแอร์เปิดอยู่นะ
โอ้โห สายแล้ว
โอ้โห โอ้โหด้วย
อะไรวะ
พี่เติ้ลพี่ พี่เติ้ล
พี่เติ้ลสายแล้วพี่
พี่เติ้ลพี่สายแล้วพี่ ถ่ายขี้คุยก่อนพี่
สายแล้ว
เดี๋ยวคลิปไม่ทันลงแล้ว ไปขี้ก่อนพี่
เฮ้ยพี่ไปขี้แล้วไปไปขี้ก่อน
ไปขี้ไปขี้ก่อน เติ้ลไปขี้เลย เดี๋ยวรายการมันจะออนแล้วพี่
เดี๋ยวขอนอนก่อน
พี่เติ้ล
ห้านาที
เอางั้นพี่อ่านตรงนี้เลย เนี่ยพี่อ่านเลย
เออ อะไรวะ
เนี่ยอ่านข่าวอ่ะพี่
เอาชาวเน็ตไทยไปตกนะครับเล่นป๊อปก็ POPCAT POPDOG มีนอกจากมี POPCAT แล้วมี POPDOG ด้วยครับไปกด POPDOG ด้วยเลยครับ สานต่อจาก POPCAT ครับ จะกระแส POPCAT แรงก็มี POPDOG
พี่
อ่ะ
ยังไม่จบเลยพี่อ่านต่อพี่
เอ่อเอ่อเอา POPDOG ขึ้นที่หนึ่งครับ
พี่ อีกหน่อยนึงพี่
ฮะเอ่อเอ่อมาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่สู้กันครับ